คิดถึงไหมครับ แหม ซึ้งด้วยซึ้งด้วยนะครับผมนะฮะ นะครับอย่าลืมนะครับคิดถึงซึ้งป่ะ นะครับก็ ตอนนี้ ซิงเกิลปล่อยออกมาแล้วนะครับผมได้ข่าวว่ายอดดาวน์โหลดเนี่ยถล่มทลายมากๆนะครับเพราะว่าริทริทโหลดคนเดียวนะครับผมกดโหลดคนเดียว <laughs> นะครับก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตนะครับของของเพื่อนกันก็คือริทเนี่ยนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันใครใครได้ไปดูคอนเสิร์ตไหมฮะซื้อบัตรยังฮะ บัตรหมดแล้วโอ้โหเสียดายนะไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกให้พี่ริทมาหาที่หาดใหญ่โอเคป่ะ โอเคนะจ๊ะ ฮะ มาพร้อมกันเดี๋ยวตีกันครับอย่ามาพร้อมกันเลย <laughs> อ่ะนะครับผมวันนี้ก็ดีใจมากๆนะที่ได้มาเจอชาวหาดใหญ่นะครับผมดีใจมากๆจริงๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสจะจะมาหาบ่อยๆแล้วกันนะครับผมอยากให้มาใช่ไหม โอเคนะครับผมอ่ะเพลงสุดท้ายแล้วอ่ะ คือรีบลงไปเลยไม่ต้องร้องเพลงนี้ละ ก็ไม่เป็นไรครับเพลงนี้คือถึงแม้จะเป็นเพลงสุดท้ายนะแต่ว่า คือจะบอกว่าใจกันยังอยู่ที่นี่ตลอดเวลานะเพราะว่า คือทุกคนน่ารักจริงๆบอกตรงว่าบอกตรงว่าน่ารักจริงๆนะ ตั้งแต่ลงสนามบินมาปุ๊บเนี่ยนะฮะคือแฟนๆชาวหาดใหญ่ทุกคนเนี่ยน่ารักมากๆเลยแล้วก็แบบพี่การถ่ายรูปหน่อยครับคือดีใจที่ยังจำกันได้นะครับผมฝากผลงานด้วยแล้วกันฝากผลงานด้วยนะฮะกับละครนะครับคู่กรรมครับ on air ทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มสิบนาทีทางช่องห้านะครับแล้วก็มีละครซิทคอมเรื่องลูกพี่ลูกน้องนะจ๊ะ on air วันนี้ ใช่หกโมงเย็นอย่าลืมไปดูกัน ทัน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  <laughs> นะครับผมแล้วก็ฝากครับนี่ฮะ Wacoal Cool นะครับผมใครที่ ร้อนๆช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับใครที่อยากเล่นสงกรานต์อย่างมีความสุขนะเดินออกไปครับใครใส่วาโก้ปุ๊บเนี่ยนะฮะคุณจะไม่ได้กลับบ้านแน่นอน นะครับเพราะว่าไปเล่นน้ำแถวทะเลก่อนไงอะไรอย่างนี้แถวแบบนู่นนี่ก่อนจ้าขอบคุณมากครับผม นะฮะก็ยังไงก็สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ล่วงหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับผมหวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกับสงกรานต์ปีนี้นะครับผมอ่ะเพลงสุดท้ายครับเพลงนี้ฮะมาสนุกกันดีกว่า ขอเสียงคนมีความสุขอีกครั้งได้ไหมครับผม เย้ มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์ก็แตกต่างจากฉันที่มองว่ารัก คือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มไได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ จับมือนะ แต่ความพยายามจะทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แต่แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามากมายถ้าจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มันมากฝั่งนู้น และมีความหมายมากมายจริงๆ ว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว ว้าว อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้ม อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจพร้อมๆกันดังๆว่าอย่างน้อย รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ ขอบคุณมากครับ